อย่างที่บอกไปนะคะออกไปไหนก็ตามอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วถ้ามีคนเตือนคุณเวลาที่คุณลืมจริงๆเนี่ยก็อย่าไปว่าเขาเลยเขาเป็นห่วงตัวคุณเองนั่นแหละ
คือจริงๆคุณก็ต้องขอโทษเขาด้วยนะคะที่คุณลืมเอามาเนี่ยหรือว่าคุณไม่ได้สวมใส่
คือผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะแล้วก็ไปที่เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะพนักงานเขาก็บอกว่าถ้าไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยเข้ามาในร้านไม่ได้นะต้องรออยู่ที่ด้านหน้าร้านนะคะ เขาไม่พอใจค่ะและเขาทำยังไงกับพนักงานร้านสะดวกซื้อให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
นี่พุ่งเข้ามาต่อยเลยอ่ะเนี่ยต่อยแบบ โหแล้วไม่เลิกด้วยนะ
ใช่
ต้องมีแบบคนมาช่วยห้ามอ่ะ
2-3 ทีอ่ะแล้วเนี่ย ด้านหลังเป็นคนเสื้อดำๆเนี่ยนะคะเป็นคนที่อยู่ในร้านเช่นเดียวกันเอาป้าบแรกโดนไปแล้วก็ดึงพยายามดึงหน้าดึงตาเขานี่นะคือพนักงานเขาบอกว่า
ค่ะ
ตบไม่พอนะพี่เขาดึงหูผมด้วยบอกแบบนี้นะคะ
เออ เนี่ยจังหวะเนี้ย
เนี่ยดึงหูด้านขวาแบบนี้นะคะ คนที่เอามาโพสต์นะคะก็คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ค่ะเขาบอกว่าไม่ใส่แมสแล้วฝ่าฝืนกฎระเบียบของร้านอยากให้ตำรวจจัดการเกี่ยวกับพรบควบคุมโรคไปทำร้ายพนักงานเตรียมกระเช้าสวยๆไว้ได้เลยคำนี้หมายถึงว่าเดี๋ยวได้ออกมาเตรียมขอโทษนะคะปล.หวังว่าน้องพนักงานไม่ถูกหัวหน้าตำหนินะครับ มีอีกคลิปค่ะเป็นชายเสื้อขาวเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อกับข้อความของพนักงานที่ถูกทำร้ายบอกว่าทุกวันนี้นะ ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีใส่ใครทำไมมีคนมาทำกับผมแบบนี้สิ่งที่ทำไปเป็นกฎของร้านบอกแล้วว่าไม่ใส่แมสรอข้างนอกเดี๋ยวจะให้น้องพนักงานไปส่งของให้นอกร้านไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ซื้อแต่ว่าให้ไปรอนอกร้านจะซื้ออะไรเดี๋ยวให้พนักงานในร้านซื้อแล้วเอาไปให้นี่เขาก็บริการแล้วนะ ไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยทำไมถึงทำกับผมแบบนี้เกินไปแล้วนะเจ็บหัวไหล่เจ็บหัวเจ็บหูหูอื้อไปหมดครับเจ็บตัวจริงๆอยู่ยากมากยังดีที่พี่เสื้อดำมาช่วยห้ามไม่งั้น เจ็บเกินกว่านี้อีกค่ะนี่เป็นคลิปที่2นะคะ